สวัสดีเด็กๆนักเรียน ทุกคนนะครับ วันนี้นะฮะครูอั๋นจะมาสอนในเรื่องของงานประติมากรรมนะครับ งานปั้น ปั้นดินน้ำมันนะครับ ปั้นนูนสูงนะฮะในรูปแบบของลายไทยนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้นะ ก็เป็นการปั้นดินน้ำมันนะครับ ลักษณะของการปั้นแปะ ปั้นแปะนะฮะปั้นแปะแล้วก็แต่งนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ว่าทำกันยังไงนะครับ นะครับ อุปกรณ์ของเราก็จะมี ดินน้ำมันนะครับ ดินน้ำมันหลายๆสีนะครับ มีหลากหลายสีนะครับ แล้วแต่พวกเราจะใช้สีอะไรนะครับ ต่อมาก็จะเป็นดินสอ จะมีไม้ปั้นนะครับมีเกียงนะฮะหรือใช้วัสดุอื่นที่แข็งๆนะครับ ก็ได้นะครับ แล้วก็จะมี ปากกาเมจิกนะครับ ปากกาเคมีนะครับ ที่สำคัญก็คือนะฮะกระดาน เอาไว้นะ วาดลายลงไปนะครับ จากนั้นก็ค่อยปั้นแปะนะครับ มันก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูตามครูอั๋นเลยนะครับ เดี๋ยวครูอั๋นจะสาธิตวิธีการปั้นไปทีละขั้นตอนนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันแรกเราก็ หยิบดินน้ำมันมานะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มา บีบให้แบนๆนะครับให้แบนๆ ได้รูปทรง ตามที่เราจะทำบริเวณนี้นะครับ เราจะทำจากข้างบนลงข้างล่างนะครับ จากยอดข้างบนลงมาข้างล่างนะครับทำทับกันลงมาเรื่อยๆนะครับ งอทางนี้ก่อน ลักษณะนี้นะครับงอ แปะพื้นลงไปเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ จับให้มันใกล้เคียงกับ ลายนะฮะดอกลายเส้นลายที่เราจะทำนะครับ ก็ใกล้ๆเคียงนะครับ จับให้มันจะต่ำๆลงมาเรื่อยๆนะครับ ใกล้เคียง ลักษณะนี้แปะลงไปเลย นะครับขูดออก จากนั้น เราจะใช้ ไส้สีแดงนะครับไส้สีแดงนะครับ ถ้าเป็นตัวอย่างจะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ไส้ตัวนี้นะครับจะเป็นสีแดงนะครับ ก็หยิบสีแดงออกมา ทำเป็นเส้นกลมๆเลยครับ ทำเป็นเส้นกลมๆ ลักษณะนี้ครับ ขมวดหัวนะฮะขมวดหัวหมุน หมุนให้เป็นลักษณะนี้ แล้วก็วาง
กดลงไปนิดนึง กดให้เป็นๆลงไปนิดนึงนะครับ ได้แล้วนะครับ
ก็จบลงไปแล้วนะครับเสร็จสิ้นแล้วนะครับเราก็จะได้ผลงานออกมาเป็นรูปแบบนี้นะครับ หน้าตาอย่างนี้ครับ ดูจากด้านข้างนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนูนสูงนะครับลอยจากพื้นมานะครับ ยกออกจากพื้นลักษณะนี้นะครับ ลักษณะการปั้นรูปแบบนี้นะครับ เป็นการปั้นแปะนะปั้นแปะจากข้างบนลงข้างล่างนะครับ ปั้นแปะ ค่อยๆทำนะครับ จับให้เป็นรูปร่างที่เราวาดลงไปแล้วนะครับ จับให้ใกล้เคียงที่สุดนะฮะค่อยแปะลงไปนะค่อยแปะลงไปนะฮะ จากวิดีโอชุดนี้นะครับ นักเรียนดูแล้วคงจะเกิดทักษะนะครับ แล้วก็ ครูหวังว่านักเรียนจะหมั่นฝึกฝนเพื่อให้ มีทักษะให้กับตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ